กฤษณะทัวร์ยกล้อร่วมกับหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศหรือบพข.โดยทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยนเรศวรเดินทางไปศึกษาดูงานด้านการออกแบบอารยสถาปัตย์เพื่อการพัฒนาเมืองที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่เมืองมหาอำนาจทางด้าน Friendly Design ซึ่งเคยติดอันดับ top 10 ในฐานะเมืองน่าอยู่ที่สุดในโลกมาแล้วหลายสมัยที่นี่คือเมือง Melbourne เมืองหลวงของรัฐวิกตอเรียประเทศออสเตรเลียครับ เห็นไหมทุกตึกอาคารจัดเต็มเรื่องของ Friendly Design การออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลนี่ที่นี่ก็รวมถึงคนตาบอดใช่ไหมมี warning block ผู้ชราภาพหรือสตรีมีครรภ์ก็มีราวจับกันลื่นกันล้มขึ้นบันไดสำหรับวีลแชร์ก็นี่เลยเขามีที่กดใช่ไหมเราก็มาสามารถดูแลตัวเองได้เลยนะเนี่ยชีวิตยกระดับเลยเนี่ย Melbourne เป็นเมืองที่มีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นที่สุดในออสเตรเลียและมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ2รองจากนครซิดนีย์ Melbourne เป็นเมืองศูนย์กลางที่มีชื่อเสียงทั้งทางด้านศิลปะวัฒนธรรมธุรกิจการเงินและการคมนาคมขนส่งและ Melbourne ยังเคยถูกจัดอันดับให้เป็นเมืองที่ดีที่สุดสำหรับนักเรียนและยังเป็นศูนย์กลางการเรียนต่อต่างประเทศจึงทำให้มีนักศึกษาต่างชาติหลายแสนคนจากกว่า100ประเทศทั่วโลกเลือกมาเรียนต่อที่เมือง Melbourne แห่งนี้จึงเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เมือง Melbourne มีความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติและสังคมมากที่สุดในประเทศออสเตรเลียครับ นอกจากนี้ Melbourne ยังได้รับการขนานนามให้เป็นเมืองหลวงทางวัฒนธรรมของออสเตรเลียเพราะเป็นเมืองที่มีการเฉลิมฉลองวัฒนธรรมในทุกรูปแบบตลอดทั้งปีจะเต็มไปด้วยเทศกาลและกิจกรรมการเฉลิมฉลองต่างๆมากมายอีกทั้ง Melbourne ยังเป็นเมืองที่มีวัฒนธรรมการดื่มกาแฟที่ดีที่สุดในโลกอีกด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือว่าทั่วทั้งเมือง Melbourne ได้ถูกออกแบบให้เป็น Friendly Design for All เพื่อให้คนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงได้ใช้ประโยชน์ได้โดยสะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียมด้วยหลักคิดการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลนั่นเองครับ แหมเมือง Melbourne นี่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งทางลาดอีกแห่งหนึ่งในโลกนะทั่วทั้งเมืองนี่หาบันไดยากกว่าหาทางลาดนะมีแต่ทางลาดทั้งนั้นดูดิเชื่อมโยงทั่วทุกจุดทั่วถึงเท่าเทียมนี่ลาดเอียงตลอดนะครับ เห็นไหมเขาไปสะดวกเห็นไหม โอ้โหเห็นไหมมาเดี่ยวได้สบายมาก Melbourne อันนี้ก็เป็นทางวีลแชร์นะเนี่ยถ้าไปวีลแชร์มาก็ตรงนี้เลย โอ้เห็นไหมลาดหมดลาดหมดทุกสิ่งอย่างเนี่ยไปได้ทั่วเลยนะเนี่ยทั้งที่ชัยภูมิของ Melbourne เนี่ยก็เป็นเนินนะเป็นเนินเขาน้อยๆแต่ที่น่า Amazing มากก็คือว่าหาบันไดแทบไม่เจอเลยนะเนี่ยมีแต่ทางลาดทั่วทั้งเมืองก็น่าจะได้สมญานามว่าเมืองแห่งทางลาดระดับโลกเนี่ยแม้แต่รอยต่อดูนะเนี่ยสะพานข้ามแม่น้ำนะรอยต่อก็ไม่เป็นอุปสรรคนะแต่ทำไมบ้านเราจะอย่างเงี้ยมีอุปสรรคทันทีเลยต้องเป็นขั้นนะก็น่าแปลกมันอยู่ที่ความใส่ใจความรู้ผมว่าคงไม่ได้ต่างกันหรอกแต่ความใส่ใจเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ดูถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยจะต้องห่างมากเลยแต่ดูเนี่ยเขาใส่ใจเห็นไหมความไม่มีซี่ทำให้จะล่วงหล่นไปได้เลยนี่คือความใส่ใจนะที่นี่ เป็นอีกประเทศหนึ่งเป็นอีกเมืองหนึ่งนะที่ไม่มีคนพิการมีแต่คนปกติที่นั่งรถเข็นวีลแชร์หรือคนที่ใช้ไม้เท้านำทางต่างสายตาไม่มีคนพิการเพราะเขามีการออกแบบที่ไม่พิการสร้างสรรค์สภาพแวดล้อมที่ทุกคนเนี่ยใช้ชีวิตเต็มตามศักยภาพของตัวเองด้วยหลักคิดการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลหรือ Friendly Design เป็นเมืองสะดวกปลอดภัยสะอาดสวยงามโดยเฉพาะสำหรับมนุษย์ล้อเนี่ยนะครับไปได้ทั่วทั้งเมืองจริงๆตั้งแต่ผมเข็นมาเรื่อยๆจากตลาดวิกตอเรียนะระยะทางมาถึงตรงจุดนี้แถวแถวสถานีรถไฟแล้วข้ามสะพานข้ามแม่น้ำมาตรงจุดนี้ยังไม่มีติดขัดเลยนะสำหรับล้อวีลแชร์ไปได้ทั่วถึงสะดวกปลอดภัยเท่าเทียมมันจริงๆคนเดินก็สะดวกรถเข็นเด็กเล็กก็เยอะนะครับรถเข็นผู้สูงวัยตลอดจนมนุษย์ล้ออย่างผมนี่ก็เรียกว่ามาแบบฉายเดี่ยวได้สบายๆต้องคารวะนะผู้บริหารประเทศชาติแห่งนี้ ผู้ที่บริหารจัดการเมืองที่สะอาดสวยงามและสะดวกปลอดภัยโดยเฉพาะสร้างความเป็นมิตรให้แก่คนทุกกลุ่มวัยทุกสภาพร่างกาย
การเดินทางมาประเทศออสเตรเลียคราวนี้นะคะก็ได้ร่วมเดินทางมากับทีมนักวิจัยของมหาวิทยาลัยนเรศวรแล้วก็ท่านประธานมูลนิธิอารยสถาปัตย์พยายามที่จะสร้างเศรษฐกิจมูลค่าสูงให้กับประเทศแล้วก็กลุ่มของ Tourism for All เป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่นะคะทางเราเองก็ต้องจัดเตรียมความพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะกลุ่ม Rehab กลุ่ม Wellness นะคะที่จะไป Long Stay ไปพำนักอาศัยระยะยาวที่เมืองไทยแล้วก็สร้างมูลค่าให้กับเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของประเทศไทยเราด้วย
เมือง Melbourne มหานครแห่งอารยสถาปัตย์ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ใช้ชีวิตได้โดยสะดวกปลอดภัยและเสมอภาคเท่าเทียมด้วยหลักคิดการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลครับ